กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขคนสมองสุขคน วันนี้ก็มา สังสรรค์มานี่ เบิ่งบรรยากาศ วันนี้ก็ มาจัดวันเกิด เจ้านายนะพี่น้องเนาะ เห็นมาเบิ่งหม้อนี่อยู่ครัวนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังจาน
นะ
เฮ็ดหยังล่ะทาน
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้นะพี่น้องนะ
โอ้
นี่
โอ้กุ้งพี่น้องกุ้ง
หอยแครงนะลิ้นหมูลิ้นหมู
ปลา
สิย่างลิ้นหมู
กินหมูติ จัดไปจัดไปโอ้
โอ้
วันเกิดไผแล้วมื้อนี้
เปิด
หัวหน้าเพิ่นบอก
เปิดที่นั่น
โอ้ ผักสดมื้อนี้มีตำบักหุ่งพร้อมมีมา หลายอย่างเลยพี่น้องเด้อมาเด้อ FC เด้อ
คุณเอาไปเบิ่งเขาย่างกุ้งกูย่างปลาหมึกกู
ไปเบิ่งอยู่ข้างนอกพี่น้อง ดูมันจะมีย่างกุ้งย่างปลาหมึก ย่างกุ้งย่างปลาหมึกข้างนอกพี่น้องจ้า เอาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บรรยากาศข้างนอกร่มรื่นดี กุ้งตัวบักไอ้หนึ่งนี่พี่น้อง โอ้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
หวานเจี๊ยบเลย
นี่โอ้ปลาหมึก
โอ้ยเป๊ะ
เต็มเลยครับฮะ เอาไหมเอาไหม
เอาเมียเนี่ย
เอาลงได้
นี่เมียบ่ตี้
โอ
ฮะ
ฮะ
บ่ตี
เอาก่อน <laughs> ไป ตัว วันนี้วันเกิดของเพิ่นเนาะของหัวหน้าเจ้านายวันเกิดเจ้านายพี่น้อง เพิ่นก็เลยมากินข้าวน้ำอยู่จรัญพี่แหละ ซอย27หน้าบ้านบรรยากาศโอ้ยสบายพี่น้องเอ้ย แถวนี้ บรรยากาศเจ๊จอยมาเลย สบายดี สบายดีสบายดี บรรยากาศร่มรื่น โอ้ จิตจอยและอย่าง
โอ้ ใส่เบียร์ก่อน
ปลาหมึก กรอบๆเลย สุดยอดเลยครับผม มันเป็นปลาหมึกไข่เลยนี่เนาะ
บ่แม่นครับ
โอ้ครับ
ใส่
ยอดเลยครับผม นี่พี่น้องสดๆเลยย่าง มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา happy birthday นำกัน บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้องในหน้าบ้านโอ้สะดวกสบายเลย นี่มีโอกาสพี่น้องได้มากินข้าวกินน้ำอยู่พี่ นี่โตบรรสุก เห็นบ่พี่น้องน่ากินบ่ป้าสุดยอดเลย
ดูให้หน่อย
แจ๋วเลยพี่น้อง
วางตรงนู้นอ่ะมันเปียก
ยอดเลยครับ
ยืม รถจะบาทเนี่ยนะ มันไป
บรรยากาศกันนี่แหละประมาณนี้นะพี่น้องบรรยากาศ
จะลั่นห่าง
ก็เย็นดีเลยพี่น้องนะ อากาศดีดีไหม ท้องฟ้าฝนก็ตกตั้งแต่กลางวัน แรงมากก็สิบ่ได้ตกแหละ
บ่นะไปหามัน ของนี้ก็เหี่ยรถ
เดี๋ยวยังมาบ่ครบจังหน่อย หัวหน้าเพิ่นก็สิมา เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ เคาะปอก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 อยู่ นี่ด้านในพี่น้องเอ้ย นี่ หมอนี่ซอยลิ้น เจ้เพิ่นสิตำบักหุ่ง
อย่างดี
เฮ้ยมาเด้อ
ครับ
นี่บ่ต้องห่วงนะเชฟเพิ่น เชฟทาประจัน
เรียบร้อย
โอ้ มักแซ่บๆเลยจ้ะ ป้าแต่อันนี้พี่น้อง แคบหมู โอ้โหแคบหมูจะกินกับตำบักหุ่ง
มี
ย่างกุ้งย่างปลาเอามาแม่นย่างปลา
เอามาตำนี่ก็ได้นี่
ย่างปลาหมึก
เอามาสิตำให้นี่
สันสด
กุ้งกับบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่กุ้งพี่น้อง <laughs>
งามเลย
อ้าวเราผิดว่าถือกับขอโทษขออภัยนำ พี่น้องป้องปายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ สุดยอดเลย มีตู้เย็นพี่น้องเอ้ย โอ้มีตู้เย็นก็มีได้พี่น้องคุณ ซี่โครง เจียวปลาแดกถ้วยเก่า ก็มี มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งบายเลยพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ น้องปองปายไป กุ้งเบิ่งปลาหมึก
ใส่จุใส่จุ
ซอยจุ
ไม่
โอ้ มามามาโอ้พี่จอยเราให้ชิม ลองเบิ่งพี่น้องนะ นี่
มันมียังมีน้ำ
ห่อนทวนๆแล้วพี่น้อง
ตัวเบลอ
หอมเลยพี่น้อง
ไอ้เหี้ยอะไรทำ เหี้ยอะไรทำ
สุดยอดเลย
งานเลยบ่
สุดยอดเลย
ไปสร้างว่าไง มันไปดังเตาหนึ่งเลย
มาเด้อมาเด้อ ชิมเบิ่ง
หิวค่ะ
อย่างไรอ่ะ
อย่างเลย
ย่าง
อันหมึก
อ๋อย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
ย่างปลาหมึกกุ้ง
ตัว กุ้งตัวพี่น้องกุ้งตัว บรรยากาศหน้าบ้านงามบ่พี่น้องมางามบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ต้นดอกไม้ที่ผมไปเอาอยู่สนามหลวง
กินอยู่ฝนตก
วันนั้น
มาอยู่ซอย 27 อยู่ซอย27
วันเขาแรกหน้าขวัญ ผักขะแยงพี่น้องโอ้โห
อยู่ซอย27
ขะแยง อือหือ
แม่น
ขะแยงก็มีเด้อพี่น้อง ขะแยงก็มีเด้อจ้า
จรัญ27จรัญ27ครับผมจรัญ27
มันมีอันนี้ไม่
ครับผม
ไปโรงเรียนเกิน ร้องไห้
ครับ มีครับอยู่ข้างในอยู่ข้างใน ครับผมแยกเท่าไหร่แยก28บ่ แยกเท่าไหร่29ติ
อะไร
22
22
แยก22ครับผม
ตรงเข้ามาแล้วก็แยก22แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปสิ
ฮะ
เชียงดางมั้ง
หัวหน้า
หัวหน้าเอ้าหัวหน้ามาบ่ถึกบ่
อย่าลืม
หัวหน้าเรื่อง
เอา
โอ้โหนี่ปลาหมึก กระดอง
อยู่สู่
อันนี้ปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกกล้วย
ฮะ
ใส่แม่ไม่ขี่บอก
เนี่ย
อันนี้ย่างซี่โครง
ซื้อ
ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูนะจ๊ะ
ซื้อเหล้า
บ่กินยา เราผมกินบ่ได้นะดื่มแล้วเก็บกิน ช่วงนั้นกินหลายอีหลีบัดนี้ กำลังผมบ่ได้ มันบ่ได้เฮ็ด
นั่งคุยกันพี่น้องแบบชิวๆ
มันบ่ได้ กินแล้วก็ตื่นเฮ็ดงานกินแล้วก็ตื่นเฮ็ดงานร่างกายมัน
ตอนนี้ก็ย่าง
อ่ะ ลูกอ่ะแห่ง
กินน้ำพี่
ปลาทูข้างกันเลย
เดี๋ยว
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวค่อยชิเมาน้ำหลัง เอาก่อนเลย
ไฟมันแรง เนาะไปถึง อ่ะ
ไฟมันแห้ง
เอาออกวะ เอาขีบออกลูกพี่เป้เอาไม้ขีบมาใส่ เอาวางไว้วางตรงนู้น ขีบแล้วก็วาง
มีหลายอันอยู่เด้อนี่
วางไว้เอาวางไว้เลยวางไว้ข้างล่างนี่แหละ
เหลือไว้อีก5-6ก้อนพอแล้ว
สิมีเสียงเขาดูดผูกดูดฝุ่นเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง FC ทางพี่มีเมนูซอยจุ
ช่างไหนวะน้ำสีแต่ไม่รู้ช่างไหน
สีอะไรอ่ะ
หลายๆสี
ซอยจุเด้อพี่น้องเด้อซอยจุ
โอ้ อันโค้
โอ ยเขากินนอน
ให้นอนหันหัวโอ้
ปิ้งหลายอย่างเลยพี่น้องกินแม่พี่จอยซอยจุ
พี่แต่น้ำอะไรเขียวเหรอ
อะไรก็ได้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง
จบเลย20 บาท
เห็นก็ย่าง
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
พี่จอยอ่ะเอาเท่านี้ไปก่อน
ซี่โครงไก่
ไก่บ่
อ่ะ
ซิมเบิ่งดูเลย
ฮะ
ชิมดูอ้าว ชิมแม่ครัวก็ชิม
น้องเล็ก
กิน พี่จอย น้ำเขียว กินนะแม่เจ้านี่กุ้งเกิ้งนี่กิน ไว้ที่ย่างนะจังหน่อย ซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ พอหน้าพอตาและพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพี่น้อง
เอาไปต้ม
กุ้งยุบไปดิ จ้ะกุ้ง ให้พุ่นน่ะแม่ครัวเพิ่น
ช่าง ปลาหมึกขาวต้มให้หน่อยนะ
โอเค ได้เลย
โต
อันนี้บ่
เฮ้ยเราหมักทุกอย่างนะ
เรากลัวหวานใส่ปาก
ยังไงล่ะทางนี้คนย่าง
เราหมักนะ
ตัวนี้
ตั้งกินเลยใส่นม
ปิ้ง แป้งนม
นมกำลังย่าง กุ้ง กุ้งกับกุ้งอันเนี้ย
เอาไปเลย
มาใส่ทานอีกบ่
ใช้แล้วแหละ
เอาให้เราดีกว่า
เอาแก้วจอยมาใส่เลย
ใส่ได้ใส่
บอนี่แม่
ตอนนี้กำลัง สังสรรค์กันเนาะพี่น้องเนาะ
แก้วตัวอยู่แก้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อมามามาหลายผู้หลายคนพร้อมหน้าพร้อมตากัน มาพี่น้องมา
อร่อยนะไก่
ครอบครัว มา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  เอาจับน้ำ
อาจารย์ไปไหมพี่หวาน
ย่างกุ้งย่าง ซี่โครงย่างปีกไก่ ปลาหมึก ปิ้งนม แล้วก็ย่าง มาซิม ซอยจุกัน
เฮ้ยวันนี้จับฉลากด้วย
โอ้นี่จับสลากโอ้
นี่
เอา
เดียวเหรอ เดียวดิ นี่มันเลี่ยมทองด้วยนะเว้ย
ครับผม ใช่โอ้นั่นแหละ อันนี้ไป
เอาได้ ช่างสองคนเนี่ยถือว่าเป็นพนักงาน
เอาแล้วก็จับด้วยกันนะ มาให้นั่นนะโอ้ย เอาเสียงดังโชว์ดิโชว์ ตั้งงานเบื้องจังหวัดบ่นั่นนะโชว์ซอยจุนี่ โอ้โหนี่นะครับจับสลากนะครับผมวันนี้ ของป่าหลวงปู่หมุนนะครับโอ้แจ๋วเลยครับผม นี่สวยงามเลี่ยมทองนะครับใครจะได้วันนี้ มาลุ้นกัน
พี่น้องเอ้ยตกใจบ่ ช่วงนี้บ่ค่อยหมานปานใดช่วง
<laughs>
เดียว
<laughs>